สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่า คู่แข่งของฉันถังแตกสำหรับนิยายเรื่องนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 เล่มจบค่ะ และในคลิปนี้ก็พิเศษกันเลยทีเดียว ว่าเราจะ wrap up ตั้งแต่เล่ม 1 ถึงเล่มสุดท้าย เรียกได้ว่าฟังทีเดียวจุใจไม่ต้องรอคลิปต่อไปกันเลยค่ะ ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้อ่านเรื่องนี้จบนะคะ ก็ต้องบอกว่าอยากจะเป็นน้องจี้หลานเหลือเกิน เพราะน้องจี้ของเราเนี่ยนะคะ ถูกเอาใจใส่ซะใจละทวยเลยค่ะ แต่แหมน้องจี้ของเราเขาก็เป็นคนแมนๆคนแข็งแกร่งใช่ไหมคะพ่อฉินของเราพ่อพระเอกเนี่ยนะคะ ก็เลยจะต้องทำการบ้านเอาใจน้องจี้เยอะหน่อย ส่วนเขาจะทำการบ้านเอาใจกันแล้วเรื่องราวของเขาเป็นอย่างไร ไปค่ะ ไปเริ่มฟัง spoil เล็กๆกันเลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของฉินหมานกับจี้หลานเนี่ยนะคะ เขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ควรจะมาบรรจบกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยแอบจะเป็นคู่แข่งกันอยู่ไกลๆเพราะน้องจี้ของเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะเอาชนะพี่ฉินของเราเนี่ยค่ะ ไม่ได้เลยสักครั้งทำให้เป็นแผลในใจของน้องจี้ค่ะ แต่แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง น้องจี้ของเราก็ลืมตาตื่นขึ้นมาในโรงแรม แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ถูกทารุณกรรมมาทั้งคืนเลยค่ะ พอนึกย้อนกลับไปว่าเป็นใคร ตายแล้วคุณพระคุณเจ้า คนที่นอนข้างกายร่วมเตียงกันมาเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ก็คือพี่ฉินนี่เอง พี่ฉินคนที่เขาตั้งใจไว้เลยว่าจะไม่มีทางเฉียดเข้าใกล้ และในขณะที่น้องจี้ของเรากำลังโทษตัวเองว่าไม่น่าจะดื่มเยอะจนเมาไม้ขนาดนี้ได้เนี่ยค่ะ ก็เป็นตอนที่พ่อฉินเนี่ยเขาได้ยื่นข้อเสนอให้กับน้องจี้ว่า ตอนนี้ตัวเขาเองอะถังแตกบ้านล้มละลายบริษัทมีปัญหาไหนๆน้องจี้เนี่ยก็เป็นพวกที่ชอบวันไนท์แล้วก็ซื้อบริการอยู่แล้ว ซื้อเขาสักคนเป็นเด็กเลี้ยงไหมล่ะพ่อฉินของเราเนี่ยเขาสัญญาเลยว่าจะให้บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ตอนแรกน้องจี้ของเราเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าต้องอยากปฏิเสธแน่ๆ แต่แหมพ่อฉินเนี่ยนะคะ ก็ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ทั้งโดนเจ้าหนี้ตามตื้อทั้งโดนเพื่อนที่เคยเห็นความสำเร็จของพี่ฉินเนี่ยเขาล้อเข้าน้องจี้ของเราเนี่ยก็เลยทนไม่ไหวด้วยความเป็นคนตัวแข็งแต่ใจอ่อน ก็เลยยอมตกปากรับคำยอมเป็นเสี่ยเลี้ยงพ่อฉินไปซะงั้นค่ะ และแม้จะงงๆหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อฉินทำไมถึงมายื่นเสนอขายตัวให้กับเขาเองได้ เพราะว่าความสามารถล้นเหลือขนาดนี้ต่อให้บริษัทล้มละลาย มีหรือว่าบริษัทอื่นจะไม่มาจ้างเพื่อไปทำงานให้พ่อฉินเล่าเขาก็ดันมีเหตุผลที่แสนจะน่าเชื่อถือว่า เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยากพักที่สำคัญเนี่ยถ้ามัวแต่คอยคืนเป็นก้อนละนิดก้อนละน้อย ดอกเบี้ยก็แสนโหด เขาก็เลยอยากจะได้เงินก้อนจะถูกเลี้ยงดูไปจ่ายชดใช้หนี้ค่ะ น้องจี้ของเราก็เลยหลงเชื่อซะอย่างนั้น แน่ที่ต้องใช้คำว่าหลงเชื่อ เพราะจริงๆแล้วพ่อฉินของเราเนี่ยนะคะ เขาน่ะเป็นหนี้จริง บริษัทมีปัญหาจริง ถึงขนาดคุณพ่อคุณแม่ต้องย้ายไปต่างประเทศนะคะ แต่ไม่ได้ย้ายหนี ย้ายไปเพื่อดูแลบริษัทแล้วก็กอบกู้สถานการณ์ค่ะ ไอ้เรื่องสถานการณ์เลวร้ายอะไรนั้นน่ะ มันได้จบลงไปแล้ว แต่พ่อฉินของเราเนี่ยค่ะ ได้ใช้เหตุผลและสถานการณ์ตรงเนี้ยเพื่อมาใกล้ชิดกับน้องจี้ คนที่เขาเนี่ยแอบมีใจ ในช่วงระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันในฐานะเสี่ยเลี้ยงกับเด็กเลี้ยงเนี่ยนะคะ พี่จีก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับพ่อฉินของเราแล้วแหละ เพราะว่าพ่อฉินเนี่ยทั้ง take care เอาใจใส่ ที่สำคัญยังเข้าใจเขามากกว่าคนในครอบครัว ที่ไม่เคยเข้าใจเขาเลยสักนิด แถมพ่อฉินของเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกความคิดของน้องจี้ เตรียมที่จะดันหลัง โดยเฉพาะสโมสรการแข่งรถเล็กๆ ที่น้องจี้เนี่ยอยากจะทำพ่อฉินของเราเนี่ยก็ไม่เคยขัดกันเลยทีเดียวและนอกจากไม่ขัดแล้วเนี่ยนะคะ ยังใช้ความสามารถใช้หัวคิดของตัวเองเนี่ยช่วยดันหลังแผนธุรกิจนี้ให้มันเกิดขึ้นด้วย และก็ปล่อยให้น้องจีเนี่ยค่ะ ใช้ความสามารถในการแข่งรถ ไปดึงเอาตัวนักแข่งจนทำให้เกิดความสำเร็จในการตั้งสโมสรเจ๋งๆนี้ขึ้นมาได้ค่ะ แต่แล้วในช่วงความสุขในช่วงที่เป็นความลับที่ปกปิดไว้เนี่ยค่ะ มันก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อในมาวันหนึ่งเนี่ยน้องจี้ของเราเนี่ยค่ะ ก็จับได้แล้วว่าพ่อฉินของเราเนี่ยกำลังโกหกเขาหลอกลวงเขาไม่ยอมพูดความจริงกับเขา แน่นอนว่าน้องจี้ของเราเนี่ยที่อุตส่าห์ให้ทั้งใจไปทั้งใจใช่ไหมคะ มีหรือจะไม่เสียใจ จากที่เคยอยู่บ้านเดียวกันใช้ชีวิตด้วยกันน้องจี้เราก็ไล่ตะเพิดพ่อฉินออกไปนอกบ้านเลยค่ะและด้วยความสบายใจของน้องจี้นะคะพ่อฉินเนี่ยก็ยอมย้ายออกจากบ้านตามที่น้องจี้บอกค่ะ แต่ไม่ได้ย้ายไปไหนไกลนะคะ ใช้ความรวยของตัวเองเนี่ยค่ะ ซื้อบ้านฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ เพื่อที่จะได้คอยดูแลน้องจี้อยู่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และนอกจากที่จะเพื่อดูแลเอาใจใส่แล้วเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ทำคะแนนเดินหน้าจีบน้องจี้ค่ะ เรียกว่ายอมคุกเข่ายอมรับผิด ขอโอกาสขอจีบใหม่อีกครั้งน้องจี้ที่โกรธมากเนี่ยนะคะ ก็เลยเริ่มที่จะใจอ่อน เพราะว่าเริ่มเห็นความตั้งใจจริงของพ่อฉินที่คิดจะเข้าหาเขา โดยที่ไม่ใช้เรื่องหลอกลวงอีกแล้ว ในที่สุดน้องจี้ของเราก็เลยให้โอกาสพ่อฉินได้กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตอีกครั้งค่ะ ความรักของพวกเขาคราวนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์รักอย่างจริงใจ ไม่มีเรื่องลับๆเรื่องโกหกในชีวิตคู่แล้วนะคะ และแน่นอนว่าพอมาได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันพ่อฉินของเราเนี่ยก็ใส่ความหวานใส่เต็มไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของนิยายเรื่องคู่แข่งของฉันถังแตกค่ะ บอกเลยว่าอ่านไปยิ้มไปกับความน่ารักความน่ามึนความตีซึนของพ่อฉินของเรามากเลยค่ะ ที่สำคัญความดื้อของน้องจี้ด้วยค่ะ ดื้อได้ใจแม่จริงๆสำหรับใครที่ต้องการน้ำตาลแล้วก็ได้กลิ่นความรวยไปด้วยเนี่ยนะคะ รับรองเรื่องนี้ต้องอยู่ใน list ที่จะอ่านเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย